สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราจะพูดถึง 10 อาชีพรายได้ดีเพียงลงทุน 3,000 บาทครับ 1. น้ำหวาน น้ำหวานเป็นงานขายอีกงานหนึ่งที่ได้กำไรมากและเป็นที่นิยมอย่างสูง เนื่องจากประเทศของเรามีอากาศร้อน ผู้คนมักต้องการทานน้ำหวานน้ำดื่มเย็นๆเป็นจำนวนมาก ทำให้ได้กำไรได้มากครับ 2. การขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง การขายข้าวเหนียวหมูปิ้งแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องกินครับ เนื่องจากในตอนเช้าบางคนไม่สามารถหาอาหารได้ทันก็จะซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งไว้กินเป็นอาหารเช้าครับ 3. การขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ สำหรับการขายน้ำเต้าหู้และปาท่องโก๋บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบครับ แต่การขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋สามารถขายได้เรื่อยๆตลอดทั้งวันครับ ทั้งตอนเช้าและตอนค่ำครับ 4. การขายข้าวไข่เจียว การขายข้าวไข่เจียวเป็นการทำที่ง่ายๆครับ เราสามารถเปิดร้านขายข้าวไข่เจียวได้ครับ เพื่อให้พนักงานบริษัทบุคคลจำนวนหนึ่ง หรือผู้คนที่อยู่ในชุมชนนั้นมารับประทานครับ 5. การขายกล้วยทอด มันทอด เผือกทอด สิ่งที่สำคัญก็คือแป้งที่ใช้ทอดต้องมีรสชาติอร่อยครับ เนื่องจากจะดึงดูดคน 6. การขายผัดมาม่า การขายผัดมาม่าเราควรเน้นเส้นที่มีความหลากหลายครับ เนื่องจากจะสามารถดึงดูดคนได้ และจะสามารถทำให้ลูกค้าเข้ามาในร้านเราเป็นจำนวนมากครับ 7. การขายเฉาก๊วยนมสด หากคุณสามารถดูสูตรที่อร่อยและจำเป็นสำหรับลูกค้า รับรองได้ว่าต้องมีลูกค้าติดใจและกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนครับ 8. การขายก๋วยเตี๋ยว สิ่งที่สำคัญอยู่ที่น้ำซุปครับ เนื่องจากหากซุปคุณอร่อยสามารถซดได้จนหมดถาด ก็จะเป็นการดึงดูดผู้คนไม่น้อยเลยครับ 9. การทำข้าวกล่อง อันดับแรกต้องคำนึงถึงทำเลการขายข้าวกล่องครับ ถ้ามีทำเลดีผู้คนอาจจะมาสั่งข้าวกล่องครับ 10. การทำสติกเกอร์ลายขายครับ เดี๋ยวนี้มีโปรแกรมอัพสำหรับการวาดรูปบ่อยๆครับ ถ้าคุณเป็นคนมีจินตนาการรักกันในวาดภาพ อาชีพนี้เหมาะสมสำหรับคุณ สร้างคอนเทนต์ดีๆ คำโดนๆครับ สำหรับวันนี้ช่องเราขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ